กลับมาติดตามข่าวสารต่างๆกันต่อในห้องข่าวรัฐสภา Channel ภาคเที่ยงนะคะ ไปดูเรื่องของความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนค่ะ ที่วันนี้นะคะที่ปรึกษาประธานสภาผู้แทนราษฎรค่ะ ก็ได้รับยื่นหนังสือจากเครือข่ายชาวบ้านจังหวัดนครสวรรค์นะคะ ที่คัดค้านการก่อสร้างโรงไฟฟ้าเชื้อเพลิงขยะแปรรูปค่ะ เพื่อขอให้คณะกรรมาธิการของรัฐสภานะคะ ที่เกี่ยวข้องนั้นได้ดำเนินการช่วยเหลือค่ะ นายแพทย์สุกิจ อัตโถประกรณ์ที่ปรึกษาประธานสภาผู้แทนราษฎร รับยื่นหนังสือร้องเรียนจากประชาชนในพื้นที่อำเภอหนองบัว จังหวัดนครสวรรค์ ที่คัดค้านการก่อสร้างโรงไฟฟ้าเชื้อเพลิงขยะแปรรูป หรือขยะอุตสาหกรรม โดยนางเรียมวิไล เรืองธีระวงศา ผู้ประสานงานเครือข่ายชาวบ้านอำเภอหนองบัวกล่าวว่า ส่วนตัวเข้าใจเรื่องการแปรรูปพลังงาน การบริหารจัดการขยะ และไม่เคยคัดค้านนโยบายการทำเชื้อเพลิง หรือพลังงานที่มาจากขยะ แต่พื้นที่ที่โรงงานตั้งอยู่ใกล้พื้นที่ชุมชน เกษตรกร และใกล้แหล่งน้ำ ซึ่งแหล่งน้ำแห่งนี้เคยมีการทำเรื่องถวายฎีกา ขอเข้าเป็นโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ โดยเสนอเป็นโครงการอนุรักษ์ต้นน้ำลำธารอำเภอหนองบัวแล้ว มีพื้นที่ทั้งหมด 69,035 ไร่ แต่ในพื้นที่โครงการที่มีอยู่ 4 พื้นที่ ซึ่งเป็นพื้นที่อนุรักษ์ฟื้นฟู และเป็นพื้นที่ของประชาชนทำกินอยู่แล้ว ทำให้เครือข่ายชาวบ้านอำเภอหนองบัวได้ดำเนินการคัดค้านการก่อสร้างโรงไฟฟ้าเชื้อเพลิงขยะชุมชนแปรรูป หรือขยะอุตสาหกรรมมาอย่างต่อเนื่อง ตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนปี 2560 จนถึงปัจจุบัน ซึ่งพบประเด็นความไม่เหมาะสมหลายประการ เช่นสถานที่ในการก่อสร้าง ความไม่เห็นชอบด้วยกฎหมาย และความไม่โปร่งใสด้านการดำเนินการ ตลอดจนการมีส่วนร่วมของประชาชน ผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย ซึ่งประชาชนได้ร้องขอความช่วยเหลือไปยังหน่วยงานภาครัฐที่เกี่ยวข้อง ให้มีการตรวจสอบแล้ว แต่ไม่ได้มีการดำเนินการแต่อย่างใด แม้โรงงานดังกล่าวนะคะจะก่อสร้างก่อนได้รับการอนุญาตก็ตาม เครือข่ายชาวบ้านจึงเข้ามายื่นหนังสือ เพื่อขอความช่วยเหลือ และมอบเรื่องให้กับประธานสภาผู้แทนราษฎร เพื่อมอบให้คณะกรรมาธิการที่เกี่ยวข้องได้ดำเนินการช่วยเหลือ ทั้งนี้นะคะที่ปรึกษาประธานสภาผู้แทนราษฎรกล่าวว่าการยื่นหนังสือคัดค้านการก่อสร้างโรงไฟฟ้าขยะของประชาชนในครั้งนี้ เป็นเพียงการยื่นคัดค้านในพื้นที่อำเภอหนองบัวจังหวัดนครสวรรค์เท่านั้น ไม่ได้ต่อต้านหรือคัดค้านในภาพรวม และในฐานะที่เป็นตัวแทนประธานสภาผู้แทนราษฎรยินดีเป็นสื่อกลางที่จะส่งเรื่องต่อไปยังคณะกรรมการที่เกี่ยวข้องค่ะ